หนุ่มเจอบันไดลับกลางป่าเดินลงไปดูบรรยากาศชวนขนลุกพบอุโมงค์ห้องลับก่อนผวาเสียงปริศนาจนต้องรีบขึ้นมาข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวที่เว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่าในโลกออนไลน์มีการแชร์คลิปประสบการณ์ชวนขนลุกหลังมีช่องนักสำรวจใจเด็ดตัดสินใจเข้าไปค้นหาความจริงภายใต้บันไดลึกลับตั้งอยู่กลางป่ารกร้างเพียงลำพังจนกลายเป็นคลิปที่มียอดเข้าชมมากกว่า 18 ล้านครั้งจอร์จ content creator ซึ่งทำคอนเทนต์แนวออกไปสำรวจสถานที่แปลกๆทั่วมุมโลกโดยเขานั้นทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าพอที่จะทำส่วนใหญ่สถานที่ที่เขาไปมาจากการใช้ Google Earth ลองค้นหาสถานที่ที่ชวนขนลุกแล้วออกไปสำรวจแต่ไม่ใช่กับคลิปนี้ที่เขาเจอสถานที่ชวนขนลุกโดยบังเอิญจริงๆจากคลิปจอร์จบรรยายว่าผมไม่ได้ตั้งใจมาก่อนเลยว่าจะมาเจอสถานที่แห่งนี้พร้อมอธิบายว่ามันเริ่มมาจากที่เขาเจอทางลงที่ถูกทิ้งรกร้างในป่ารกทึบขณะเดินป่าเมื่อลองเดินเข้าไปมันก็นำเข้าไปค่อยๆลงไปใต้ดินก่อนพบว่าตัวเองกำลังเข้าไปในวงกตของอุโมงค์ยาวและห้องลับโดยเขาถึงกับยกให้ที่นี่เป็นหนึ่งในสถานที่รกร้างที่น่าขนลุกที่สุดเท่าที่เขาเคยสำรวจมาการจะเดินลงไปข้างล่างนั้นต้องฝ่าฟันกับอุปสรรคอย่างยิ่งเช่นกิ่งไม้และต้นไม้ที่ปกคลุมตลอดเส้นทางซึ่งหากไม่มีไฟฉายก็คงไม่สามารถรู้ได้เลยว่าด้านล่างนั้นมีอะไรรออยู่ช่วงหนึ่งเขาบรรยายว่ามันน่าขนลุกจนกระทั่งเขาเดินลงมาจนสุดบันไดและเต็มไปด้วยความมืดเมื่อใช้ไฟฉายส่องและสำรวจลึกลงไปใต้ดินอีกเขาเดินไปเรื่อยๆก็พบกับประตูเหล็กเปิดอยู่ซึ่งก็นำไปสู่บันไดอีกชั้นหนึ่งที่พาลงไปชั้นใต้ดินที่ยิ่งลึกลงไปมากขึ้นปรากฏว่าเมื่อถึงด้านล่างภาพจากกล้องเผยให้เห็นรอยเท้าจำนวนมากอยู่บนผนังอุโมงค์เมื่อสำรวจลึกลงไปอีกเขาพบว่าอุโมงค์เริ่มทรุดโทรมและเชื่อมต่อไปยังห้องเปล่าจำนวนมากในจุดนั้นจอร์จยังคงจินตนาการไม่ออกว่าสถานที่แห่งนี้มันคืออะไรกันแน่เขาจึงเลือกที่จะสำรวจต่อไปเพื่อหาเบาะแสเพิ่มเติมต่อมาเขาเดินไปเจอประตูสีเขียวเปิดเข้าไปก็พบห้องหนึ่งที่มีน้ำท่วมขังภายในนั้นมีสิ่งของเก่าที่ขึ้นสนิมที่ไม่สามารถระบุได้ชัดเจนเมื่อเขาเดินต่อไปก็เริ่มพบกับบางอย่างที่พอจะเข้าใจได้มันเป็นห้องกระเบื้องสีขาวซึ่งน่าจะถูกใช้เป็นห้องน้ำเมื่อเดินไปจนใกล้ปลายอุโมงค์จอดนึกขึ้นได้ว่าเขาควรกลับขึ้นไปด้านบนตอนนี้เลยดีไหมเพราะกระเป๋าของเขายังอยู่ข้างบนนั้นแต่ทันใดนั้นเจ้าตัวก็เกิดอาการตกใจเล็กน้อยเมื่อได้ยินเสียงปริศนาบางอย่างที่ปลายอุโมงค์มีห้องอยู่ไม่กี่ห้องจอดสังเกตว่าประตูห้องดูเหมือนมีร่องรอยการโดนระเบิดแต่ภายในนั้นมีเพียงชั้นวางหนังสือเปล่าต่อมาเขาพบอีกบันไดหนึ่งที่นำไปสู่ด้านบนก่อนจะกล่าวปิดท้ายว่าผมยังไม่รู้จริงๆว่าที่นี่เคยเป็นอะไรแต่ไม่ว่ามันคืออะไรมันก็คงต้องการเพื่อให้เป็นความลับภายหลังจากคลิปนี้ถูกโพสต์ออกไปก็กลายเป็นที่สนใจ และมีคนแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก บางส่วนแสดงความเป็นห่วงเรื่องของอากาศด้านบน บางก็ไม่เห็นด้วยที่จะไปสถานที่เช่นนี้เพียงตัวคนเดียว เพราะเป็นอะไรที่ดูอันตรายมาก และเราไม่มีทางรู้เลยว่าจะต้องเจอกับอะไร ขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ